ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆก็กลับมาพบกับ SXY Channel อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ อืม นะ เล่นอะไรดีเนาะอืม ไม่เล่นกลับไปเล่น พี จี ดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ น่าจะเหมาะกับเราที่สุดแล้ว เมื่อวานนี้ได้ใครได้ดูเกมยิงปลาบ้างก็อย่าลืมมาคุยกันบ้างนะคะ แบบว่าแนะนำเกมอะไรก็ได้นะเพื่อนๆก็มาคุยกับเขาบ้างเหงา นี่อยู่บ้านจะตายแล้วเนี่ย เออเอาเกมอะไรดี อ่ะ อันนี้ดีกว่า Treasure of Aztec Aztec อ่ะ มาเริ่มกันเลย เอ้ย มีซื้อฟีเจอร์ด้วยอ่ะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะ อย่าทำเป็นเล่นนะ อย่าทำเป็นเล่นนะ อ่ะ ไม่น่าได้แล้วแหละเพื่อนๆ <laughs> ให้ลุ้น ให้ลุ้นอย่างเดียว โอ้โห นึกว่ามาถึงจะตายเลย ถ้ามาถึงได้นี่คือแบบ อือหือ เท่อะ เท่เลยอะ ลองกดไปก่อน ลองกด ลองกดดูก่อน เมื่อกี้ทุนแล้วแหละ สี่หมื่น สี่หมื่นกว่าไหม ยัง อื้อหือ มีวายแล้วก็ดันไม่ได้ อึ๊บ ไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวเราลองกดไปก่อนดีกว่า เพราะว่าเหมือนแบบว่า อาจจะได้ฟรีเกมแบบไม่ต้องซื้อนะเพื่อนๆ เพราะเหมือนมาหลายรอบอยู่ แฮะ ไง มีความหวัง มีความหวังเล็กๆ อันนี้เบ็ดหนึ่งร้อยนะเพื่อน เดี๋ยวเราลองกดดูไหมว่าซื้อฟรีเกมมันจะกี่บาท เอ้ย ซื้อฟีเจอร์มันจะกี่บาท โอ้ ห้าพัน อ่ะ ลองกดไปก่อน เดี๋ยวเราลองกดไปแป๊บนึง อืม เอ้ย มา เออ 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 ไปครับ ไป ไป โอ้โห ถ้าได้ โอ้โห ได้อยู่นะเพื่อน เออเว้ย ยังไง เออ งั้นเรากดอย่างนี้ไปก่อนเนาะ ก็เหมือนจะโอเคอยู่มั้ง เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เราอย่าเพิ่ง <laughs> มั่นใจอะไรผิดๆ เราลองดูไปเรื่อยก่อนดีกว่า ตอนนี้เรา bet ทีละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อุ๊ย สวย สิบ เอ้ย สวย สวย อ๋อ มันจะคูณไปเรื่อยๆด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราแบบว่าอยู่ใน bet เดียวอะ แล้วเราแบบต่อเนื่องอะ มีความต่อเนื่องอย่างเงี้ย เฮ้ย มาหน่อย เอ้ย สิบ สวย เอ้ย ได้ scatter สามอันแล้วเพื่อน แจ็ค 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 โอ้โห จบละ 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 คูณสองสิบอะ โอ้โห งั้นก็ scatter นี่มา สามอันนี่คือแบบกี่รอบแล้วเนี่ย สามสี่รอบแล้วมั้ง น่าจะมีแววอยู่มั้ง สิบ โอ้โห ไป แต่เกม พี จี คือเหมือนมัน smooth อะ มันไม่หน่วงอะ แบบมัน flow ไปเลยอะ มันดีอยู่นะ คือไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะชอบด้วยหรือมั้ง แต่ละเพื่อนๆแต่ละคนก็คงมีความชอบไม่เหมือนกันใช่ไหม มาเล่าให้ฟังนะ มาบอกเลยนะ แนะนำ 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 มีเกมไหนแนะนำก็มาคุยกันได้นะคะ เฮ้ย สวย โอ้โห เฮ้ย แต่ประมาณนี้ก็โอเคนะเพื่อนๆ ถ้าไปได้เรื่อยๆก็ได้อยู่นะ มา อ่ะ สั่นอย่างเงี้ย สั่นอย่างงี้นะเพื่อนๆ ชอบไม่ได้ทุกทีเลยค้างอ่ะ อุ๊ย ได้เว้ย เนี่ยอย่าไปว่าเขา อ่ะ จบละ โอ้โห ขอเข้า ขอเข้าหนึ่งที หนึ่งที หนึ่งที โอ้ ไหนอ่ะ เรากดให้มันเล่นเองเลยไหม อ่ะอีกแล้ว หมุนนาน ถ้าหมุนนานกับสั่นๆเนี่ย ไม่ได้ทุกทีเลย ส่วนใหญ่อะนะ สีแดง โอ้โห เนี่ยหมุนนานอีกแล้วนะเพื่อนๆดูดิ เนี่ยเห็นไหม พอหมุนนานแล้วมันชอบไม่ได้อะ เออกดมา อุ้ยได้แล้วเพื่อนๆได้แล้วเพื่อนๆมามา มา หน่อย จ้ะ อ้าวค้าง เฮ้ย ได้ละ โอ้โห จริงถ้า scatter มาตรงตรงอันช่องแรกๆนะ เหมือนมันบังลายด้วยอะเพื่อนๆ อ่ะ ตอนนี้เหลือหกแล้ว ไม่ได้อะไรเลย ได้อยู่ยี่สิบ เสียเวลารอมากเลยเพื่อนๆดูดิ อะไรเนี่ย เฮ้ย โอเค โอ้ โอ้โห ห้าร้อยอะ จักกะจี้มากเลยเพื่อนๆ อะไรเนี่ย เข้าฟรีเกมมาง่อยเฉยเลยนะ โง่มากอะ โอ้โห แปดร้อย เพื่อนๆ แปดร้อยสิบบาท อะไรเนี่ย โอ้ เซ็ง แต่ว่าไม่เป็นไร มันฟรีเนาะ มันเข้าฟรีแบบ มันเข้าฟรีเกมแบบฟรีๆก็งี้มั้ง ไม่รู้ดิ ยังอะ จะเอายังไง เฮ้ย คิงละ โอ้ย อยากรู้ว่าถ้าได้หน้าสีทองมันจะได้อะไร เออ มาที่หน้าสีชมพูเนี่ย ต้องเรียกว่างแหละ หาชื่อเรียกก่อน หมูสีชมพู ไม่ใช่ เป็นลูกเสือเลย เออ ดูดิ อะไร โห พอวายมาก็ไม่มา เออ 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 แมน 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 เมื่อกี้มันจะมัวแต่โมโห ไม่ทันดูเลย สิบลงมา โอ้โห scatter สองอัน เออ มาหน่อย โอ้โห เออ เออ อ่ะ สั่นเนี่ย สั่นเนี่ย ทุกทีเลย ขอจี๊ดจี๊ด ขอจี๊ดจี๊ดหน่อย หรือซื้อเลยดีเพื่อนๆ เอาไง เรากด เรากดเร็วๆเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ได้ละ เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยกดดู ถ้าสีแดงได้เท่าไหร่วะ เจ็ดสิบ สีทองน่าจะเยอะสุดเนาะ โอเคไป ไหนอะ เอาไง กดเล่นไปก่อน สามสิบรอบไป ไหนอะ อ๋อ นิ่งเลยเพื่อนๆ พอได้นี่ล่ะค่ะ พอเข้า เข้าฟรีเกมปุ๊บ ก็คือ เอา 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 นิ่งไปเลย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ สามอัน มา อุ๊ย สวย เอ้ย วาย สวย อ่ะ เอ้ย สวย เฮดตัวแรก เฮดแถวแรก โอ้โห เอ้ย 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 เดี๋ยว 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 ต่อชีวิต โอเค จบ อืม อ่ะโห หมุน อ่ะละ ค้างวันนี้เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นวิเวล คือ ไม่รู้เพื่อนๆจะรู้สึกป่ะ ถ้าแบบว่าเหมือนมันหมุนแล้วมันไม่มีมาสักแวบๆหนึ่งเลยเนี่ย มันจะแบบแน่นอนว่าไม่มี ไม่ ไม่ได้ตัวที่สี่แน่ๆ ไม่รู้คิดไปเองเปล่าอะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้ย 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 อย่าเพิ่งว่า อย่าเพิ่งไปว่า อย่าเพิ่งว่า อ่า ว่าได้แล้วตอนนี้ มันอะไรคะเนี่ย มันไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย สวย ทำไมเนี่ย มันเป็นอะไรนักหนาเหมือนมันแหลกๆหน่อยๆป่ะ เอ้ย สวย ไม่ได้เลย โอ้ กดเองเลย เอ้ย สวย โอ้ย สวย สวย ได้เข้าอีกรอบหนึ่งยังดี ดูนะเพื่อนๆว่ารอบนี้จะเป็นไง มาให้กำลังใจเขาด้วยนะ ดูมัน ดูมัน อะไรเนี่ย โอ้โห ป่วยอะ เมื่อกี้ได้ห้าร้อยปะ รอบนี้ได้หกร้อยไหม <laughs> ตอนนี้แบบพูดถึงจำนวนคือน้อยมาก เพราะว่าป่วย เฮ้ย สองพันแล้วเพื่อนๆ เฮ้ย หมื่นสี่ หมื่นสี่ มาแล้วนะ หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะคะ หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะ อันนี้ เอา เอา ยังไง last free spin แล้วนะเพื่อน สิบหก โอ้โห โอ้โห จบที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ย ได้อยู่นะเพื่อนนี้ดีอยู่นะ ยังไง เลิกเลยดีฝ่า บวกแล้วเลิกดีครับ ยังไง กดอีก สิบตาละ เนี่ยไปว่าเขานะ <laughs> เมื่อกี้ก็ยังตอนแรกด่าเขาอยู่เลยนะ ตอนนี้ชมแล้ว <laughs> กำไร หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแล้วนะเพื่อนตอนนี้ ประมาณ โดยประมาณนะคะ โดยประมาณ ถือว่า โอเคอยู่นะ เร็วอยู่นะเพื่อน ใช้ได้ใช้ได้ ยังไงเนาะ อ้าว อ้าว โห นึกว่าจะได้คิง เมื่อกี้เราได้อะไร แมมลงมา แถวสาม โธ่ กระดุกกระดิกมาก เพื่อนๆ อ้าว ยังไง จะยังไง พอ โอเค ก็อันนี้ ขุมทรัพย์ Aztec นะเพื่อนๆ ก็ เอ้ย เอา เดี๋ยวเล่นให้เหลือ ห้าหมื่นสี่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้องบอกว่า เล่นให้ได้ ห้าหมื่นห้า โอ้โห ถ้าสี่มาก็สวยอยู่ เออ มาหน่อย มาหน่อย อ่า เฮ้ย อ่ะ พอพอพอ ก็ งั้นวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง SXY Channel ด้วยนะ ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมาก แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ก็วันนี้เราได้กำไรไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน นะ เก้าร้อย ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เราน่าจะเริ่มประมาณ สี่หมื่น เนาะ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเขาด้วยนะ ก็ยังไงก็ค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอให้เพื่อนปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ